คุณพิมพ์ คุณแอน ทำไมฉันต้องใส่ชุดอะไรแบบนี้ด้วยคะ
นี่แกคงจะอยู่สุขสบาย จนลืมกำพืชของตัวเองสินะ ว่าแกเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้ง ไม้ละ5 บาทเลยนะจ้า ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้งจ้า ไม้ละ5 บาท
น้อง
รับกี่ไม้ดีจ้าพี่สาว
ที่ฉันเรียกเธออ่ะ ไม่ใช่จะซื้อลูกชิ้นหรอก ฉันแค่จะถามเธอว่าเธออยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไหม
คุณหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าฉันจะอุปการะเธอยังไงล่ะ ถ้าเธอไปกับฉัน ฉันจะส่งให้เธอได้เรียนหนังสือ แล้วก็จะให้เธอเนี่ยได้อยู่ได้กินในที่ที่ดีๆ เธอจะได้ไม่ต้องมาเดินขายลูกชิ้นตากแดดตากลมแบบนี้ไง ว่าไง
คุณจะให้ฉันเรียนหนังสือจริงๆเหรอคะ ตกลงค่ะ ฉันจะไป
ที่ฉันให้แกใส่ชุดเนี้ย ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจไง แกจะได้ไม่ลืมกำพืชของตัวเอง ว่าแกเป็นใครมาจากไหน ต่อให้แกแต่งงานกับเศรษฐีเป็นคุณนาย แต่แกเนี่ยมันก็แค่เด็กขายลูกชิ้นปิ้งข้างถนน ที่ฉันเก็บมาเลี้ยง
ถึงเวลาละ ที่แกต้องตอบแทนบุญคุณพี่สาวฉัน ไปแต่งงานกับเศรษฐีพิการซะ ตามสัญญาของตระกูล
เป็นไงยายพิมพ์ พี่ฉลาดไหม ที่รับมันมาเลี้ยง ให้มันใช้นามสกุลของเรา แล้วก็ให้มันเนี่ยไปแต่งงานแทนแก ตามสัญญาของตระกูล แค่เนี้ย แกก็ไม่ต้องมีสามีพิการแล้วยายพิมพ์
นอกจากจะไม่ผิดสัญญากับสองตระกูลแล้วเนี่ย เรายังได้สินสอดตั้ง30 ล้านเนี่ยพี่แอน
ยายพิมพ์ พี่ว่าเรารีบพาตัวมันเนี่ย ไปส่งให้กับเจ้าบ่าวพิการของมันดีกว่านะ
ดีค่ะ
ไป เดินสิ
ไปสิ เร็วๆนี่ล่ะ
ทำไมยังไม่มีใครออกมาต้อนรับเราอีกเนี่ยฮะ
ขอโทษนะครับที่ให้รอนาน แล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะครับ
อ๋อ เป็นลูกนอกสมรสของคุณพ่อฉันเองอะค่ะ
ที่คุณให้ผมแต่งงานกับลูกนอกสมรสเนี่ย เพราะคุณไม่อยากให้น้องสาวของคุณ แต่งงานกับคนพิการแบบผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ เป็นความประสงค์ของยายนุชอะค่ะ นุชเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ
แล้วทำไมเจ้าสาวของผมถึงแต่งตัวแบบเนี้ยครับ
เออ <laughs> อันนี้ก็เป็นความประสงค์ของยายนุชอีกละค่ะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าสาวทั้งทีเนี่ยก็ไม่อยากแต่งให้เหมือนใครอะค่ะ
เออ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยก็ ดูเหมาะกันดีนะคะ
<laughs> คิดจะย้อมแมวหลอกขายให้เรา หัวหมอทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ นี่เธอ เป็นใบ้ปะเนี่ย เห็นไม่พูดไม่จาทั้งวัน
เปล่าค่ะ
ถ้างั้นก็บอกมา เธอเป็นใคร
คุณแอนก็บอกไปหมดแล้วนี่คะ ฉันเป็นลูกนอกสมรส
โกหก หน้าตาเธอไม่เหมือนสองคนนั้นเลยสักนิด แถมยังไม่เหมือนคุณลุงอีกด้วย
คือว่าฉัน
บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะพาเธอไปตรวจ DNA
อย่านะคะ คือ คุณแอนเป็นผู้มีพระคุณกับฉัน ฉันแค่ทำตามที่คุณแอนสั่ง เพื่อตอบแทนบุญคุณค่ะ
นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันถาม ที่ฉันอยากรู้คือเธอเป็นใคร แล้วทำไมต้องมาหลอกฉันด้วย
ฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณนะคะ ฉันแค่ทำตามที่คุณแอนสั่ง เพื่อตอบแทนบุญคุณแค่นั้นเองค่ะ
ตอบแทนบุญคุณเหรอ ตอบแทนบุญคุณด้วยการมาหลอกคนอื่นเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงคุณจริงๆนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะดูแลคุณ ในฐานะภรรยาให้ดีที่สุด ฉันพูดจริงๆนะคะ
แล้วเธอไม่รังเกียจที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายพิการแบบฉันไปตลอดชีวิตเหรอ
ชีวิตฉัน ได้มีโอกาสที่มาอยู่ตรงนี้ ก็นับว่าเป็นโชคดีแล้วค่ะ ถือว่ามันเป็นโชคชะตา ที่ฉันต้องมาดูแลคุณ มาค่ะ เดี๋ยวฉันป้อน
ฉันแค่เดินไม่ได้อะมือไม่ได้ง่อยสักหน่อย ฉันกินเองได้
ค่ะ
คำอะไรอ่ะ
ไหนบอกว่ากินเองได้ แต่กินเลอะเหมือนเด็กเลยนะคะ เออ งั้นเดี๋ยว คุณอัลฟากินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟมาให้
คุณอัลฟาครับ ผลตรวจ DNA ของคุณนุชออกแล้วนะครับ
ฉันว่าละ ยายสองคนนั้นย้อมแมวหลอกขายฉันจริงๆด้วย แบบนี้มันจงใจหลอกกันชัดๆ รู้จักฉันน้อยไปซะละ
คุณอัลฟาคะ กาแฟมาแล้วค่ะ
ฉันจะไปบ้านเธอ
ไปทำไมคะ
ก็ไปฟ้องพี่สาวเธอไง อ๋อ ไม่สิ เธอไม่ใช่น้องสาวของพวกนั้นด้วยซ้ำ โอ๊ย ร้อนอ๋อ
เฮ้ย นี่ คุณอัลฟาไม่ได้พิการเหรอคะ
ก็ใช่ไง เธอคิดว่าพวกเธอหลอกเก่งอยู่ฝ่ายเดียวเหรอ
คุณอัลฟาคะ อย่านะคะ ฉันขอร้อง
พี่แอน ไม่อยากมาที่นี่เลยเนี่ย
ไม่ได้หรอกยายพิมพ์ เราต้องแวะมาหายายนุชบ้างสิ ถ้าเกิดว่ายายนุชอ่ะมันปากโป้งบอกคุณแอลฟาขึ้นมา พวกเราจะทำยังไงฮะ
คุณเอลฟ่า นี่คุณเดินได้เหรอคะเนี่ย
มากันก็ดีละ ผมอยากเจออยู่พอดีเลย
คุณอัลฟาคะนี่มันเรื่องอะไรกันนะคะแล้วทำไมคุณถึงเดินได้อะ
จริงๆแล้วอ่ะ ผมทำกายภาพบำบัดจนเดินได้มาเกือบ2 ปีแล้วครับ แต่ที่ผมต้องแกล้งพิการเนี่ย เพราะผมอยากจะดูความจริงใจของพวกคุณ และวันนี้ผมก็รู้ ว่าพวกคุณโกหกผม ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่น้องสาวของพวกคุณ และไม่ใช่ทายาทที่ต้องมาแต่งงานตามสัญญาด้วย
ยายนุช แกบอกความจริงคุณอัลฟาเหรอฮะ
เปล่านะคะ หนูไม่ได้บอก
ตอแหล แกโกรธฉันไหมล่ะที่ฉันให้แกแต่งงานแทนนะฮะ
เลิกโทษกันไปกันมาได้ละ ในเมื่อพวกคุณทำผิดสัญญาก่อน ผมก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณตามสัญญา และค่าสินสอด30 ล้าน เอาคืนผมมาซะ
เออ
ในเมื่อพวกคุณหลอกลวงและละเมิดสัญญา พวกคุณเตรียมตัวไปนอนคุกได้เลย
คุณอัลฟาคะคือฉันขอโทษค่ะฉันให้ยายพิมพ์เนี่ยแต่งงานกับคุณตอนนี้เลยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ พิมยอมแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะแต่ว่าพิมขอร้องว่าอย่าเอาผิดเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันสายไปแล้วครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมขอฉีกสัญญาที่สองตระกูลเราเคยทำไว้ และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสองตระกูลขาดกัน
คุณอัลฟาคะคุณอัลฟา นางนุช นางเด็กสารเลว นางเด็กเหลือขอ เป็นเพราะแก ที่ทำให้พวกฉันโดนฟ้อง แกมาทางไหนเนี่ยกลับไปทางนั้นเลยไป
คุณฮันคะ หนูขอโทษค่ะ
คำอะไรอ่ะ
ไหนบอกว่ากินเองได้ แต่กินเลอะเหมือนเด็กเลยนะคะ
คิดถึงเขาเหรอครับ คิดถึงเขาก็ตามเขาไปเถอะครับ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย ฉันไม่ได้คิดถึงใครทั้งนั้นอ่ะ
ผมดูแลคุณอัลฟามาตั้งหลายปี ทำไมเรื่องแค่นี้ผมจะดูไม่ออก
แล้วไงวะ แต่เขาหลอกฉันนะเว้ย
คุณนุชเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณอัลฟาสักหน่อย เขาไม่มีทางเลือก เลยต้องทำเพื่อตอบแทนบุญคุณคุณแอน อีกอย่างตลอดเวลาที่คุณนุชอยู่กับคุณอัลฟา เธอก็ดูแลคุณอัลฟาเป็นอย่างดี ป่านนี้ไม่รู้ว่าคุณนุชจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะครับ เกิดมีคนมาทำอันตรายเธอขึ้นมา คงแย่แน่ๆเลยนะครับ
เออ ไปตามก็ได้วะ
ลูกชิ้นจ้าไม้ละ5 บาทเลยจ้า
นุช ผมขอโทษ ที่ทำให้คุณต้องลำบาก ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่ความผิดของคุณ กลับมาอยู่กับผมนะ
<laughs> ฉันคิดว่าฉันจะไม่เจอคุณอัลฟาแล้วอ่ะ
โอโอนะ ไม่ร้องนะ ต่อไปเนี้ยคุณจะได้เจอผมทุกวันแล้ว คืนดีกันนะ
เสร็จหรือยังอะแก
ใกล้เสร็จแล้วแก ขอย้ำอีกนิดนึงเพื่อความปัง เสร็จแล้วแก
ฉันขอไปส่องกระจกหน่อยนะ
เดี๋ยวแก ไม่ต้องส่องหรอก งานจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะรีบไปเหอะ แกเนี่ยไว้ใจฉันเถอะนะ
อืม ก็ได้
เจ้าบ่าวคะ เปิดผ้าคลุมของเจ้าสาวหน่อยค่ะ อยากเห็นความสวยของเจ้าสาวไม่ไหวแล้วค่ะ เปิดเลย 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 เปิดเลย
มีอะไรเหรอคะเบ
อ๋อ เปล่าครับไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว แกจะไปไหน
ก็ไปบอกบิวไง แกจะปล่อยให้เพื่อนของเราเนี่ย หน้าดำเป็นขวานฟ้าหน้าดำเลยหรือไงฮะ
ไม่ได้ แกห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด
ทำไมกี้
แกอยากทำลายงานแต่งเพื่อนอย่างนั้นเหรอ อยู่นี่แหละ เจ้าบ่าวคะ จูบเจ้าสาวหน่อยสิคะ จูบเลย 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 จูบเลย
ผมขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา
ฟังหน่อย
บิว ฉันขอเซลฟี่กับแกหน่อย
เอาสิ ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้อ่ะ แล้ว ทำไมทุกคนถึงไม่บอกฉัน
บิว
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะอุ้ยทำไมกี้ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
แกสองคนอะ ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ไม่นะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยอ่ะ
แปลกอะ กี้มันทำแบบนี้ทำไมอะ
ฉันอุตส่าห์ยอมแต่งงานเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ ทั้งที่ตัวฉันเองไม่ได้เต็มใจอ่ะกี้มันก็รู้ดี แต่มันก็เลือกที่จะทำลายฉัน ทำให้ฉันรู้สึกแย่ไปกว่าเดิมอีกอะ
อ้าว นี่ แกไม่เต็มใจแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นเหรอ
เปล่าอะฉันมีคนที่ฉันชอบอยู่แล้ว
แล้วแกชอบใครอะ
หิวว่ะ บ้านแกมีอะไรกินบ้างวะบิว
แกเดินเข้าไปหาแม่บ้านในครัวได้เลยนะ ถ้าแกอยากกินอะไรอ่ะให้แม่บ้านทำให้เลย
โอ้โห ไฮโซสาวท่านหนึ่ง พวกแกจะเอาอะไรกันเปล่า
อืม อะไรก็ได้จ้ะ
เหมือนกัน
โอเค
บ้าเอ้ย
อะไรเหรอบิว
ใส่ข้อมูลผิดหน้า ไม่รู้ใส่ไปกี่หน้าแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้า เอาของว่างไปกินกันก่อนนะพวกแก แม่บ้านกำลังทำมื้อเที่ยงให้เราอยู่
เออ ตกลงว่าไงอะ สรุปแกชอบใครเหรอ
ช่างมันเถอะ มันผ่านมานานแล้วอะ
ฉันว่า แกไปล้างหน้าล้างตาเถอะนะ งานจบอะแล้วค่อยเคลียร์กับกี้ ว่ามันเป็นอะไร
นี่กี้ ทำแบบนี้ทำไม อยากให้บิวเขารู้เรื่องเราสองคนหรือไง
ใช่ ฉันจะให้มันรู้ไปเลย ว่ามันเนี่ยแย่งคุณมาจากฉัน แกเป็นอะไรวะบิว หน้าบูดเป็นตูดแบบเนี้ย
ก็แม่บังคับให้ฉันแต่งงานกับลูกชายเพื่อนแม่อะ เพื่อทำธุรกิจร่วมกันอะฉันก็ไม่เข้าใจ
เอ้าแล้วมันไม่ดีเหรอ แม่หาให้ทั้งทีเนี่ยก็ต้องรวยอยู่แล้วปะ
มันจะไปดีได้ยังไงอะก็ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะ แล้วอีกอย่างฉันก็มีคนที่ฉันชอบอยู่แล้วด้วย
ใครวะ
แกไม่ต้องรู้หรอกนะเอาเป็นว่ามีก็แล้วกัน
เออ ฉันไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าแกเนี่ยต้องเอารูปว่าที่เจ้าบ่าวของแกเนี่ยมาให้ฉันดูว่าหล่อแซ่บแค่ไหน
แป๊บนะ
คนนี้แน่เหรอแก
อืม คนนี้แหละ แก เป็นอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเออฉันกลับก่อนนะแก ฉันลืมไปอะว่ามีธุระ
ที่รัก คุณทำอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาเรียกที่รักอีกเหรอ คุณหลอกฉัน คุณกำลังจะแต่งงานใช่ไหม
กี้นี่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ว่าที่เจ้าสาวของคุณอะเป็นเพื่อนสนิทของฉันยังไงล่ะ
กี้ คุณฟังนะ ตอนเนี้ย ที่บ้านผมกำลังลำบากอ่ะ ผมเลยต้อง แต่งงานกับบ้านนั้นน่ะ ถ้าผมแต่งงานกับบ้านนั้นนะ ฐานะทางบ้านผมเนี่ยจะมั่นคงยิ่งขึ้น แล้วถ้าทุกอย่างจบ ผมจะหย่ากับบ้านนั้นแล้วก็มาแต่งงานกับคุณเนี่ยคุณโอเคไหม
แน่ใจนะ
แน่ใจสิกี้นี่ผมจะโกหกคุณทำไมอ่ะผมรักคุณจะตาย ไปคุยในบ้านดีกว่านะเดี๋ยวมีคนมาได้ยินอ่ะ
จะให้ฉันทนดูนางบีมันมีความสุขอย่างนั้นเหรอฉันยอมไม่ได้หรอก มันต้องจำเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งอะ มันต้องอับอายแค่ไหนในงานแต่งงานของมันอะ
กี้ คุณใจเย็นหน่อยสิ พอผมได้เงินจากที่บ้านของบิลแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จบเราจะได้แต่งงานกันไง
แบบนี้นี่เอง
บิล ผมอธิบายได้นะบิล
ฉันฟังมามากพอแล้วค่ะ ทำไมแกไม่บอกฉันตรงๆวะกี้
บอกตรงๆเหรอแล้วแกจะทำอะไร ยกเลิกงานแต่งงานงั้นเหรอ
ก็ถ้าแกบอกฉัน ฉันก็จะทำให้แก แกก็รู้นี่ว่าฉันรักแก
โกหกคนอย่างแกเหรอจะกล้าขัดคำสั่งพ่อแม่ ที่แกพูดแบบเนี้ยเพราะว่าแกแต่งงานกับเบนแล้วไงแกจะพูดอะไรให้มันสวยหรูก็ได้ปะ
แกไม่เชื่อฉันใช่ไหม ฉันขอยกเลิกงานแต่งค่ะคุณเบ
ไม่ได้นะบิลผมไม่ยอมหรอกผมฟ้องคุณได้เลยนะ
ก็ลองดูสิคะว่าใครจะชนะ ระหว่างคนที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนฉัน กับฉันที่ขอยกเลิกงานแต่งเพราะจับได้ ศาลจะตัดสินให้ใครชนะ
ถ้างั้นคุณก็เอาสินสอดผมคืนมา
สินสอดอะไรคะ คุณเป็นคนทำผิดต่อฉัน ถ้าอยากได้คืนเนี่ย ก็ฟ้องเอาแล้วกันนะคะ แต่ฉันแนะนำว่าให้คุณอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะว่าฟ้องไปเนี่ยก็แพ้เปล่าๆค่ะ เสียค่าทนาย
ไม่ได้นะบิวสินสอดพวกนั้นผมไปเช่ามา
แกก็ไปจัดการเองสิ ฉันไม่ได้ขอร้องให้แกเช่ามานี่อ๋อ แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแก ไป ไปสิ
เบ แล้วฉันล่ะ
แกไม่ต้องมาจับฉันเลย ทุกอย่างที่มันพังเนี่ยมันก็เป็นเพราะแกทั้งนั้นแหละ จำเอาไว้ด้วยนะว่าฉันไม่แต่งงานกับผู้หญิงต่ำๆแบบแกหรอกว่าฉันไม่แต่งงานกับผู้หญิงต่ำๆแบบแกหรอก
เฮ้ยกี้ แกร้องไห้ทำไมอะ
แม่ฉันแย่แล้วแก แม่ฉันตกบันไดอะ เลือดข้างในสมองอะต้องผ่าตัดด่วนอะ ครอบครัวฉันก็ไม่มีเงินเลยสักบาทอะแก
เท่าไหร่แก
ฉันก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้ๆว่าตอนนี้ใช้ประมาณ40,000นะแก
งั้นแกเอาของฉันไปก่อนนะ
ไม่เอาอะ แกให้ฉันยืมบ่อยแล้วอะครั้งก่อนฉันก็ยังไม่ได้คืนแกเลยอะ
ช่างมันเถอะแกไว้แกมีเนี่ยแกค่อยทยอยคืนฉันก็ได้แกเอาไปเถอะ เออแล้วถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะแกบอกฉันเลยนะไม่ต้องเกรงใจ แกเป็นเพื่อนรักฉันนะกี้
บิว บิว ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
แล้ว ทีนี้เอาไงต่ออะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้เจ้าบ่าวชั่วมันก็ไปแล้วอะแกจะเอาไงต่อบิว
บิว แต่งงานกับฉันไหม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคนที่แกชอบเป็นใคร แต่ฉันน่ะชอบแก ชอบมานานแล้วด้วย ชอบมาจนรู้สึกว่าที่ฉันโสดถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า ฉันน่ะ รักแกไปแล้วล่ะ
นี่ แกชอบฉันเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่แกอย่าบอกนะว่าผู้ชายที่แกแอบชอบอะคืออุ้ย นี่ อย่ามัวแต่ขำกันต้องแต่งหน้าให้บิวใหม่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
เออ ฉันว่าฉันมีวิธีที่เร็วกว่านี้
เอาละค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันหน่อยแล้ว จูบไล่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 จูบเลย